เอ่อเรียนภาษาไทยอยากรู้จักเพื่อนคนไทยอยากคุยกับเพื่อนคนไทยค่ะ อาหารอร่อยแล้วก็อากาศก็ไม่หนาว ก็รู้สึกเอ่อเพื่อนคนไทยใจดีช่วยฝึกพูดภาษาไทยค่ะ ไพลินรู้สึกในหลวงทำแต่สิ่งที่ดีให้คนไทยตลอดช่วยเหลือราษฎรมากมายค่ะในหลวงอยากให้ทุกคนเป็นคนดี祝国王身体健康，万事如意，福如东海，寿比南山。ขอให้ในหลวงหายเร็วๆแล้วก็ สุขภาพดีร่างกายแข็งแรง ทุกสิ่งทุกอย่างโชคดีแล้วก็อายุยืนค่ะ